คุณเคยรู้สึกไหมว่าการเทรดมันเหมือนเกมเดิมพันที่มีแต่ความกลัวและความโลภคอยหลอกหลอน ลองนึกภาพนะ คุณกำลังนั่งอยู่หน้าจอ กราฟราคาเต้นระรัว หัวใจเต้นแรงไม่แพ้กัน ความกลัวว่าจะพลาดโอกาส FOMO มันกัดกินคุณ หรือบางที ความโลภอยากรวยเร็วๆ ก็ทำให้คุณตาบอด มองข้ามสัญญาณเตือน ใช่เลย นี่แหละคือสมรภูมิรบของจิตใจนักเทรดทุกคน ไม่ว่าคุณจะเป็นมือใหม่ หรือเก่าเกมแค่ไหน คุณก็ต้องเผชิญหน้ากับมัน ความกลัวที่จะเสียเงิน ความโลภที่จะได้กำไร ทั้งหมดนี้มันบิดเบือนการตัดสินใจของคุณทำให้คุณทำพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งยอมแพ้ การเทรดไม่ได้มีแค่ความกลัวและความโลภ มันยังมีวินัยที่จะนำทางคุณไปสู่ชัยชนะ วินัยในการวางแผน วินัยในการทำตามแผน และวินัยในการควบคุมอารมณ์ วินัยคือเข็มทิศนำทางในทะเลแห่งความผันผวน จำคำนี้ไว้ให้ดี เพราะมันคือหัวใจสำคัญของการเป็นนักเทรดที่ประสบความสำเร็จ ลองเปลี่ยนมุมมองดูสิ มองการเทรดเหมือนเกมหมากรุกที่คุณต้องวางแผนอย่างรอบคอบ คิดถึงผลที่จะตามมาทุกครั้ง อย่าปล่อยให้อารมณ์เป็นตัวนำ แต่จงใช้สติปัญญาและเหตุผล เรียนรู้ที่จะยอมรับความผิดพลาด ไม่มีใครเทรดถูกทุกครั้งหรอก แต่จงใช้ความผิดพลาดเป็นครู สอนให้คุณฉลาดขึ้น แกร่งขึ้นและรอบคอบมากขึ้น ความกลัวและความโลภคือศัตรู แต่ความรู้และวินัยคืออาวุธ เลือกใช้อาวุธให้ถูกประเภท แล้วคุณจะสามารถพิชิตตลาดได้ แล้วคุณล่ะ มีวิธีจัดการกับความกลัวและความโลภในการเทรดยังไง ลองแชร์ประสบการณ์ของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่าง ผมอยากฟัง ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาดีๆ ที่จะช่วยให้คุณเป็นนักเทรดที่เก่งขึ้น แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า